ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการหน้าแดง ผื่นแดง แล้วก็ปวดศีรษะมากร่วมด้วย ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้มักจะไม่พบในอาการไข้หวัดค่ะ ค่ะ อาการของไข้เลือดออกนะคะในระยะแรกเนี่ยอาจจะแยก แทบไม่ออกจากไข้หวัดใหญ่นะคะแต่ถ้าเทียบกับไข้หวัดธรรมดาเนี่ยตัวไข้เลือดออกเองเนี่ยไข้จะสูงกว่ามากนะคะแล้วก็มี อาการของไข้ลอยก็คือทานยาพาราเซตามอลเนี่ยมักจะไข้ไม่ค่อยลง แล้วก็ตรวจไม่เจออาการร่วมของไข้หวัดเช่นไม่มีน้ำมูกไหลไม่เจ็บคอตรวจคอคอก็ไม่แดงซึ่งจะทำให้เราพอจะแยกไข้เลือดออกออกจากไข้หวัดได้นะคะ อีกอย่างก็คือในช่วงของไข้ที่เป็นเด็กโตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการหน้าแดง ผื่นแดงแล้วก็ปวดศีรษะมากร่วมด้วยซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้มักจะไม่พบในอาการไข้หวัดค่ะในช่วงระยะของไข้นะคะถ้าลูกของบุตรหลานของเราเนี่ยมีไข้สูงเกิน3วันขึ้นไปนะคะทานยาพาราเซตามอลไข้ก็ไม่ค่อยลงมีอาการซึมลงปวดท้องอาเจียนหรือมีจุดเลือดออกเนี่ยค่ะต่างๆเหล่านี้จะเป็นอาการที่เราควรจะรีบพาบุตรหลานของเราเนี่ยมาตรวจกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ